เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงก็ควบคุมตัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิกและครูสอนศาสนาในจังหวัดปัตตานีมาสอบปากคำนะครับหลังจากมีส่วนพัวพันร่วมกันฆ่าเจ้าของรถกระบะและก็ร่วมกันวางแผนระเบิดคาร์บอมที่ห้างบิ๊กซีจังหวัดปัตตานี พลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่ 4 เปิดเผยว่าขณะนี้ควบคุมตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นครูสอนศาสนาโรงเรียนศาสตร์สามัคคีจังหวัดปัตตานีได้1คนโดยรับสารภาพว่าเป็นคนเช็ดคราบเลือดที่อยู่ภายในรถคันที่ก่อเหตุคาร์บอมและให้การซัดทอดผู้ร่วมกระบวนการปล้นรถทั้งหมด 8 คนซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิกอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเช่นกันเบื้องต้นมีผู้ต้องหาก่อเหตุปล้นรถและนำรถมาทำคาร์บอม 10 คนแต่จะมีมากกว่านั้นหรือไม่ต้องดูที่คำให้การและคำซัดทอดของผู้ต้องหาทั้งหมดจากนี้ไปประชาชนในพื้นที่จะลำบากเรื่องการสัญจรไปมาเพราะเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจรถทุกคันเนื่องจากผู้ก่อเหตุพยายามปรับเปลี่ยนแผนการก่อเหตุตลอดเวลา ขณะที่นายนุสนขจรคำเจ้าของรถกระบะคันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบตัวแล้วนะครับเป็นศพถูกนำมาทิ้งไว้กลางทุ่งนาบ้านเกาะเปาะตำบลเกาะเปาะอำเภอหนองจิก ส่วนที่บริเวณด้านหน้าห้างบิ๊กซีปัตตานีประชาชนและผู้นำท้องถิ่นอำเภอเมืองเกือบ100 คนได้ร่วมกันแสดงพลังต่อต้านการใช้ความรุนแรงในพื้นที่พร้อมกับประณามการกระทำของกลุ่มคนร้ายที่ลอบวางระเบิดเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนยุติการก่อเหตุความรุนแรงและร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ด้านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจนางหญิงขจรคำภรรยาของนายนุสนขจรคำอายุ 45 ปีหลังจากถูกคนร้ายจี้ชิงรถกระบะยี่ห้ออีซูซุทะเบียนบใบไม้จอจาน 3303 ยะลาและนำไปประกอบระเบิดคาร์บอม พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าการข่าวแจ้งเตือนการก่อเหตุอย่างล่าช้าทำให้ไม่สามารถระงับเหตุได้ทันเวลาส่วนความคืบหน้าหาผู้กระทำความผิดขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุเบื้องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุมีความเชื่อมโยงกับนายอับดุลรอเซสาแมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีระเบิดคาร์บอมร้านอาหารเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2559 และนายฮาริมดอเลาะ ผู้ต้องหาในคดีระเบิดคาร์บอมโรงแรมเซาเทิร์นวิวเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2559 เนื่องจากชิ้นส่วนระเบิดที่ใช้มีลักษณะคล้ายกับเหตุระเบิดที่โรงแรมเซาเทิร์นวิวคือเป็นระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊ส 2 ลูกน้ำหนักเกือบ 100 กิโลกรัมเชื่อมต่อวงจรเรียบร้อยแล้วก่อนนำมาวางไว้ในรถพร้อมกับมีการแจ้งเตือนให้ระวังการก่อเหตุในรูปแบบใหม่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาด้วย สำหรับนายมะกอเซงยังเป็นผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงเมื่อปี 2559 ได้วางระเบิดเรือประมง 2 จุดและยังมีหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีอีก 3 หมายในคดีร่วมกันพยายามฆ่าและก่อการร้ายเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2560 คดีวางระเบิดหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเบิ้มเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2560 และคดีระเบิดตรงข้ามกับมัสยิดกลางปัตตานีวันที่ 3 กรกฎาคม 2559